หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันก็หนาวจนสั่น หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันก็หนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าก็ออกกำลังกายตื่นเช้ามาออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆสุขสันต์วันที่ฤดูหนาวมาถึงนะคะ เอ๊ะเด็กๆคะเวลาที่เราหนาวมากๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงดีคะทำยังไงนะมันมีวิธีอะไรนะที่ทำจะให้ที่ช่วยทำให้เราหายหนาวลองนึกดูสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรเอ่ย อ้าวคิดออกไหมนะ เอ๊ะเราก็ใช้ผ้าเนาะผ้าผืนหนาๆ มาห่มที่ตัวของเราเขาเรียกว่าผ้าอะไรคะ ผ้าห่มอ่าผ้าห่มอยู่ไหนนะผ้าห่มจงลอยมา โอ้ยผ้าห่มลอยมานี่เห็นไหมคะผ้าห่มมันก็จะมีความหนากว่าผ้าอื่นนะเด็กๆมันก็จะกันลมกันหนาวได้เวลาที่เราห่มผ้าเราห่มไงคะเด็กๆเราห่มอย่างนี้เปล่าคุณบันเห็นบางคนห่มอย่างเงี้ย แค่เนี้ย มันหายหนาวได้ไหมลูกอ่าอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าช่วยหายหนาวก็เรียกว่าเอามากอดเนาะอ่าเวลาห่มแล้วก็ผึ่ง เอาให้คลุมร่างกายของเราทั้งหมด บางคนถ้าขี้ร้อนก็ยังต้องห่มผ้านะลูกเพราะฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันเปลี่ยนเนาะบางทีเนี่ยเราตอนตอนหัวค่ำเราไม่หนาวพออยู่อยู่ไปมันหนาวเพราะฉะนั้นวิธีที่ป้องกันก็คือเราหลับไปแล้วเราไม่รู้ตัวเราก็ปิดหน้าอกของเราไว้หน่อยนึงเพื่อที่ เราเวลาหนาวนักร่างกายของเราอุณหภูมิมันก็ไม่เปลี่ยนไปเร็วนะคะมีผ้าห่มช่วยชั้นหนึ่งเนาะอ้าวนอกจากผ้าห่มแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆลองนึกซิลองนึกซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เสื้อกันหนาวไงเอาเสื้อกันหนาวมาหน่อย เอ้ยได้แล้วเสื้อกันหนาวเด็กๆเสื้อกันหนาวก็คือเสื้อที่มีความหนามากกว่าเสื้ออื่นมันก็จะอุ่นใช่ไหมอ่ะคุณครูใส่เสื้อกันหนาวเขาใส่กันยังไงนะ อ้าวใส่แบบนี้เลยเห็นไหมคะเขาจะกันแขนของเราเพราะว่า แขนเขายาวเนาะเอาต่อมาโอ้ยแขนอีกข้างนึงเอ้ยหาไม่เจออืด เอาละคุณครูก็อุ่นขึ้นโอ้นี่ตัวมันสั้นไปหน่อยนะของคุณครูต้องยาวกว่านี้นะอันนี้มันเสื้อลูกมันก็เลยสั้นเนอะลูกเนาะอ้าวอ้าวยังไงอีกอู้หนาวที่คออะทำยังไงที่คอมันถึงจะหายหนาวมาผ้าพันคอมาหน่อยอือนี่เห็นไหมเสกได้ผ้าพันคอก็มา เด็กดูนะลูก นี่ผ้าพันคอก็คือผ้าผืนยาวๆที่เราไว้ป้องกันคอของเราไม่ให้หนาวบางทีเนี่ยคอของเราเย็นปุ๊บเป็นไงคะ เจ็บคอ เพราะว่าเชื้อโรคมันก็รออยู่เนาะโอ้ยเมื่อไหร่คอเราอ่อนแอ เวลาที่เราหนาวคอเราก็อ่อนแอใช่ไหม โอ้โห เชื้อโรคมันบอกพร้อมแล้วเข้ามาทำร้ายคอเราเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องห่มผ้า เอ้ยไม่ใช่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ป้องกันคอด้วยการ พันผ้าพันคอผืนมันจะยาวๆแบบนี้เลยลูกนี่เพื่อที่จะได้ กันคอเราไว้ ไม่ให้หนาวในคุณครูปลอดภัยแล้วนะ เอ๊ะแล้วถ้าหนาวหัวล่ะทำยังไงคะหนาวหัวทำไงคะ ใส่หมวก ใส่หมวกคลุมไว้ หรือว่าถ้าไม่มีหมวกให้ทำไงลูก เอาผ้าพันคอนี่แหละ นี่คลุมหัวได้อีก สบายและคอก็อุ่น หัวก็อุ่น โอ้โหรอดไหมหนาวนี่รอดไหมคะ รอด เอ๊ะแล้วถ้าเท้าล่ะ เราก็ใส่ถุงเท้า ถ้ามือล่ะคะ เราใส่อะไรคะ ถุงมือ อ่า แต่ว่าเรายังไม่ได้หนาวมากเนาะ เราก็ใส่เฉพาะเสื้อก็พอตอนนี้ เริ่มร้อนแล้วล่ะคุณครูเนี่ย อ่า ใส่เฉพาะเสื้อกันหนาวก็พอนะคะ เอ๊ะ นอกจากวิธี ห่มผ้า ใส่เสื้อกันหนาว เราสามารถทำยังไงอีกนะ ให้ร่างกายเราอบอุ่นทำยังไงคะลูก อ่า เราก็อาจจะเวลาหนาวมากๆก็อาจจะไปผิงไฟ อ่า ดูที่รูปเห็นไหมคะ เขานั่งผิงไฟกัน ก็ทำอะไรอีกนะเด็กๆดูที่รูปเลย แล้วบอกคุณครูหน่อย เอ้า เขาทำอะไรเขาไปนั่งตากแดดไงลูก เด็กๆแดดมันมีความร้อน มันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นได้ อีกอย่างนึงอีกอย่างนึงก็ทำยังไงเด็กดูเร็ว เขาอาบน้ำ แต่น้ำที่เขาอาบเป็นไงคะ มันเป็นน้ำอะไรเด็กๆมีควันขึ้นมาด้วยเนี่ย มีไอน้ำลอยขึ้นมาด้วยน้ำอะไรลูก น้ำอุ่น อ๋อ อาบน้ำอุ่นก็ทำให้หายหนาวได้ อีกอย่างหนึ่งเด็กๆรู้ไหม ถ้าเราดื่มน้ำอุ่นลงไปเนี่ย เราก็จะหายหนาวนะ เด็กบางคนอากาศหนาวอากาศเย็น ก็ยังดื่มน้ำแข็งดื่มน้ำเย็นอีกอ่ะ ก็ยิ่งหนาวเข้าไปอีกแล้วบอกแม่หนูหนาวจังเลย ก็หนูทำตัวไม่ถูกนี่ลูก มันก็หนาวเนาะ เอ้า มีอะไรอีกคะ เร็วเร็วเร็วดื่มน้ำอุ่น อาบน้ำอุ่น ทำอะไรได้อีก ในเพลงเขาบอกว่าอะไรลูก ให้ทำยังไง ให้แข็งแรงออกกำลังกาย ทำงาน ลุกขึ้นมาทำงาน สักพักร่างกายของเราก็จะอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น เราก็จะไม่หนาวค่ะเด็กๆ อ้าว วันนี้คุณครูมี ภาพมาให้เด็กๆดู เด็กรู้จักหนาไหมลูก หนากับบาง เป็นยังไงคะหนา ทำมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะ อ่า ถ้าหนานี่มือต้องอย่างนี้นี่หนาหนอ ด้านข้างมันจะ ว่าง ถ้าบาง เห็นไหม มันจะแคบกว่าเห็นไหม อ่าคุณครูมีภาพ ผ้า ลองเด็กๆดูผ้าสองผืนนี้ อันไหนหนากว่ากันคะ อ้าวผ้าห่มผืนลายๆสีสวยๆนี่ใช่ไหมหนากว่าผ้าพันคอใช่ไหมคะ อ้าวดูต่อดูต่อ ระหว่างเสื้อ เสื้อกันหนาวนะ กับผ้าห่มเนาะ อันไหนหนากว่ากันลูก อ่าผ้าห่มหนากว่า เก่งมากใครดูได้แล้วเอาทีนี้คุณครูมีให้ดู อันนี้เทียบกันเลยนะสามอย่าง เสื้อกันหนาวผ้าห่มผ้าพันคอ เทียบกันเลยเปรียบเทียบกันเลย อันไหนหนาที่สุด อ่าผ้าห่ม อันไหนบางที่สุดคะ ผ้าพันคอ อ้าวใครทำได้แบบคุณครูตบมือตัวเองเลยค่ะ เก่งมากเลย แล้วอย่าลืมนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราจะป่วยเพราะความหนาว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องอย่าลืมดูแลตัวเองให้ร่างกายอบอุ่นเสมอนะคะ บ๊ายบาย เอาละค่ะเด็กๆสำหรับงานวันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เด็กจะต้องมีก็คือกาวนะคะ ถ้ากาวของใครที่บ้านหมดแล้วนะคะ ลูกเอากระปุกกาวมานะที่โรงเรียนเวลารับงานใหม่นะคะ แล้วมาขอคุณครูได้เนาะแล้วก็มีสี วันนี้คุณครูจะใช้สีเมจิกนะคะ ถ้าเด็กมีสีเทียนก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็กระดาษวงกลม สีเนื้อ กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ อยู่ในซองอุปกรณ์เลยนะลูกนะ เอาละเราก็จะเริ่มทำกันนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยคุณครูก็จะให้เด็กๆพับนะยังไม่บอกนะทำอะไรนะ พับแบบนี้นะลูกจากมุมนี้นะคะ เห็นไหมคะ มุมตรงนี้นะ พับขึ้นมา พับให้ด้านนี้ ชนกับกระดาษด้านล่างแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ชนได้ยังเอ่ยแหลมด้วยเห็นไหมชนชนปุ๊บมันก็จะแหลมแบบนี้เลย เดี๋ยวก็รีดให้พอมันพอดีแล้วรีด ถ้ายังไม่พอดีอย่าเพิ่งรีดนะคะลูก อ่า จากนั้นเด็กๆก็กลับด้าน เห็นไหมคะ กลับด้านอย่างนี้นะ แล้วเด็กก็พับขึ้นมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วแต่เด็กๆลูกกี่ครั้งก็ได้ลูก ให้มันได้พอดีกับที่เราอยากได้น่ะ เห็นไหมเดี๋ยวนะนะคุณครูทำไม่ตรง ปึ๊บ เอาแหละ เสร็จปึ๊บ เราก็พับด้านนี้ลง พับมาอย่างนี้ พับมาตรงมุมนี้นะคะ พับมาตรงนี้นะคะ ฟึบ นี่ เอ๊ะ เหมือนอะไรนะ รูปร่างเหมือนอะไรนะเนี่ย อ๋อ มันคืออะไรเนาะ ยังไม่บอก ดูต่อนะ ดูต่อ ถ้าเรามาสวมแบบนี้ นึกออกหรือยังลูกมันคืออะไร มันก็คือหมวก หมวกใส่นอนกันหนาวนั่นเอง เวลาฤดูหนาว มันหนาวหัวมากใช่ไหมคะ ก็ใส่หมวกนอนนะ ใส่หมวกไหมพรมนอน เอาละ ทากาวไปเลย เอาเอากระดาษออกก่อนเอาข้างบนเอาหมวกออกก่อน ทาด้านบนนี้นะคะอย่าทาทั้งหน้านะลูกนะ ทาเฉพาะด้านบนอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็เอาหมวกสวมให้เขาเลย ฟืบวางให้ ทับให้เขาอยู่ตรงกลาง อืมเหมือนไหมล่ะเหมือนไหมล่ะ เอาละวาดหน้าตาให้เขาหน่อย ครูจะวาดเป็นเด็กกำลังหลับเนาะ เด็กกำลังหลับหลับยังไงดีนะ นี่เส้นโค้งสองเส้นก็กลายเป็นดวงตามีขนตายาวๆ อ่าขาดอะไรอีกขาดอะไรอีกอ่ะจมูกหน่อยจมูกจมูก นี่อะไรคะลูก อ่าปาก นี่ หลับสบายจริงๆเลยเอ๊ะคุณครูให้ทำแบบนี้ทำไมนะมันกระดกเอาทากาวตรงไหนมันกระดกขึ้นมาเด็กๆไม่อยากให้มันกระดกเด็กก็ทากาว แต่ว่าที่สำคัญไอ้ตรงแหลมๆนี่ไม่ต้องทานะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าทำไมไม่ต้องทา เอากางให้มาก่อน อ่าทาไปมันจะได้ไม่กระดกเนาะนี่ ไอ้ตรงแหลมนี่ไม่ต้องทานะลูกเอาลงมาอีกหน่อยก็ได้ นี่ได้หมวกใส่นอนแล้วเห็นไหมลูกเวลาฤดูหนาวเนี่ยอากาศหนาวมาก หนาวหัวเย็นหัวก็เอาหมวกใส่นอน ไม่นอนก็ได้นะเวลาไปเที่ยวก็ใส่ได้เพราะมันหนาว นี่คุณครูทำเป็นอะไรลูก ที่คั่นหนังสือนั่นเอง เด็กอ่านหนังสือถึงหน้านี้ใช่ไหมเด็กกลัวอ่านพลาดเด็กก็คั่นหนังสือไว้เด็กชอบหน้านี้มากเด็กก็คั่นไว้ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้ที่คั่นหนังสือแล้วเวลาจะเปิดเราก็เปิดหน้าที่เราคั่นเอาไว้นี่แหละ ปึ๊บ ได้แล้วคุณหน้านี้เองฉันอ่านเอาไว้ ง่ายมากเลยค่ะลูกที่คั่นหนังสือรูป เด็กหลับในฤดูหนาวบ๊ายบาย